เห็นกันหมดเลย
ครับ
ที่แรกคิดว่าเจ้าดิ
บ่
ขอคิดว่ามุเจ้าดิมา
อืม
มาถ่าผม ที่ผมบอกว่า ที่ผมพ่อบอกครับว่า
ครับ
ที่ว่าพี่ไม่ถ่า
สิมาฮอดแล้ว สิมาฮอดแล้ว
แม่สิมาหอดแล้ว
ครับ
ผมนึกว่าพี่
อ
ที่แรกื
ม
ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับ ผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ผู้ที่ไม่หวังดี มาจัดตรงนี้แน่นอน
ครับ พอแต่เห็นมาฮอดปุ๊บเพิ่นหนีเลย
บอกเลยนะยิ่งทุบยิ่งเฮี้ยน บอกไว้เลยนะครับ
แม่นแม่น
ยิ่งทุบยิ่งเฮี้ยน
คือเพิ่นแนมจั่งซี้หึ
หน้ามันคือตึงแท้
คือจั่งเพิ่นมีชีวิตแหม
เอ้า
เออ
เออ คือมีชีวิตนี่เนาะเพิ่นแนมนี่ว่า คือว่า อืมไผมาเฮ็ดกูน้อไผมาเฮ็ดกูน้อคือจั่งซี้ขนลุกซู่เลยนะ
แมนแมนอยู่แมนอยู่แมนอยู่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เห็นรูป รูปตารูปยายครับ
คือส่วนใหญ่เวลาจะมาขอท่านผู้ชมนะ
นี่
ส่วนใหญ่ที่เรามาเนี่ย
รูปตารูปยายที่ถูกทำลาย
เราเอาวิน เราจะมาเฉพาะกลางวันหรือทางช่องสุรินทร์ทีวีเพื่อจะมากลางวันกัน
เบิ่งครับพี่น้อง รูป ตารูปยายเพิ่นที่ถูกทำลายนะเนี่ย
แต่วันนี้มาในรูปแบบกลางคืน ซึ่งเราไม่เคยเห็นในรูปแบบกลางคืน
อืม
นะครับ เป็นครั้งแรก
แต่ว่าหัวบ่บ่รู้ว่า
ที่มาขอณจุดตรงนี้
ไปอยู่หม้องใดนะครับ
ส่วนใหญ่ที่มากลางคืนกันนี่
หัวตายายนี่บ่รู้ว่าอยู่หม้องใด
ไปบอลลง ที่ไปหมองเก้ามาต้นแหลกๆกันเนาะ
เนาะเดี๋ยวผมสิ
ที่มองไอ้เขาเขาเคยไปขอกัน
เดี๋ยวผมสิตามหา หัวตาหัวยายนะครับว่าเพิ่นอยู่หม้องใด
ที่เขามาขอกลางคืนกันเนาะ ก็ถือนี่คือครั้งแรกคือมาขอกัน
นี่นะครับผมมา FC มาบรรยากาศตอนกลางคืนตอนดึกๆพี่น้องตอนนี้ก็เวลาก็สี่ทุ่มแล้วนะครับ นี่นะครับสำหรับตอนเมื่อตอนกลางวันนะครับปาสถาพรบอกว่า
ขอใส่เป็นไหน
เพิ่นมาอยู่ในต้นกล้วย
มาครั้งแรก ครั้งแรกแม่นปะ
บ่มีหม้องอยู่
อืม
แล้วก็มาอยู่ในในในกอกล้วยนี่นะครับสำหรับตาเซจะมีตาจันเนาะป้าสถาพรเพิ่นบอกว่ามาอยู่ในกกกล้วย เอ๊ะอยู่หม้องใดน้อในกกกล้วยนี่
ที่ที่บอกว่าเจมี่กับตาเซ่ป่ะ
แม่นครับ ที่ว่า
เจมี่ตาเซ่
ป้าสถาพรเพิ่นเขา
ที่เป็นเพิ่นเบาเนาะ
แม่นเพิ่นเขาว่าอยู่ในกกกล้วยผมก็ยังว่าอยู่หม้องจั่งใด
โอ้ ก็กล้วยต้นคู่นี่เห็นปะ
คู่นี้ครับ
คู่นี่เลยเนาะ
คู่นี้ที่เอามาแต่พุ่นได้นี่คู่นี้
โอ้เอามาจากคุณเล่นปะ
เอามาจากพุ่นเลย เอามาจาก
นี่ท่านผู้ชม
จากศาลเก่า
อืม
อืมอืม
นี่ครับ
มาส่องตัวเลขกลางคืนกัน
แมนหาเพิ่นให้โชคให้ลาภ
หาเพิ่นให้โชคให้ลาภ
แล้วซื้อเข้ามาครั้งแรกเขานะกลางคืนกันเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่สิมาแต่กลางเว้นเนาะ
แม่นมาแต่กลางเว็นกลางคืนนี่บ่เคยมาจักเทื่อผมบ่เคยอีหลี
มา เปิดนวัตกรรมใหม่
แม่
เขาเรียกว่า นวัตกรรมใหม่
อืม
ในการขอโชครูปแบบกลางคืน
อืม
นะครับ
เขาว่าขอกลางคืนนี่สิแม่นเดะ
แม่นเด้อีหลีเด้
แม่น
แม่นผมว่าแม่นนะครับ
แม่น ครับ
บรรยาบรรยากาศพอดีเนาะฝนเศร้าตกเนาะ
อา
แม่นครับผมจานยากว่ะเจ้าเห็น
แม่นเพิ่นเบิ่งเลขในต้นกล้วยนี่แม่นคัก
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เบิ่ง
ดีตัวได้ลาดปูนไว้เนี่ยกระสันเว้ย
จันยา นี่ๆฟังนี่
เอาตรงๆเด้อผมเห็นเลยดิอีหลีเด้
อา
เห็นเป็นต้นหนึ่งเห็นเป็นแปดต้นหนึ่งเห็นเป็นเจ็ดครับอ่า
นี่จะย่าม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 าหม้องนี้เร็วๆๆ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 นี่ๆๆๆๆๆนี่นี่ๆอิหยังนี่
ไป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  ไปไป ไปอยู่นี่
นี่
นี่ๆๆแม่น
นี่บ่
แม่นแม่นแม่น
อุ้ย หกสามต้น
คือบ่
ถ้าบอกหกสามกับเจ็ดเจ็ดสาม
อุ๊ย
มัน
แม่นแม่น
ใส่ใส่
นี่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 
นี่
นี่นี่นี่
อุ๊ยอีดิอีดิ
นี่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 
อีดิท่านผู้ชมนั่น โอ้มันปะหรือตัวใดเอาเจ้าเห็นตัวใด
ผมเห็นเป็นนี่เดี๋ยวๆให้ผมซูมมันก่อน ผมเห็นเป็นเลขสาม
เลขสามบ่
อ่าเลขสามแมน
เออเลขสามชัดอยู่แต่ว่าข้างหน้านี่
กับว่าหก
ผมผมว่ามันคือคือเป็นหนึ่งแท้เสียงหยัง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคนได้ยินได้ยินเสียงได้ยินเสียงปะ
เฮ้ย เสียงหยังคือเสียงกระโปงเสียงโป่งโป่ง
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ได้ยินดิอาวินอาวินอาวินได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียงปะ
เสียงอิหยัง เสียงอิหยังดังโป่งโป่งโป่ง
หรือว่าอย่างมันโดนอยู่ในนี่ปะ
หึ
ผมได้ยินเมื่อเมื่อกี้กำลังจะ
นี่แหละนะ
ได้ยินได้ยินได้ยินมัน
ส่องกัน
ดังโป่งเลยเด้ดัง
เฮ้ยอยู่ในศาลนี่บ่
ทางปงหรือว่ามันมันดีดเองหรือเปล่าสังกะสี
นี่
อยู่สังกะสีดีดังต่อมๆนี่บ่
มันคือดังแห้งแต่สัน
หึ
บ่หนานะ
เนาะ
ท่านผู้ชมได้ยินจริงๆนะครับ ได้ยินจริงๆนะครับ
อุ๊ยขนลุกเลยผม
ได้ยินจริงๆเจะได้ยินน้ำข่อยมา
ได้ยินได้ยินดังอย่าง
ได้ยินได้ยินนำกันสุ
ได้ยินน้ำกันมา
อย่างแรงเลย
คนได้ยินนำกันสุคน
ได้ท่านผู้ชม
ดังคือกระโพงนี่
ปังปังๆเนาะจะว่าปังปังค่อยๆเนาะ
แม่น
แม่น
ปังปัง
ปัง
คือคือจังสังกะสีมันดีดไหม
แม่น
แป๊กคือยังแบบมันเป็นหลุมหรือมันดีดแป๊กนี่ไหม
อืมๆๆ อืมแม่นคือเพิ่นทักทายหมู่เราบ่
ท่านผู้ชมได้ยินจริงๆนะครับ เมื่อกี้ได้ยินจริงๆผมไม่ขอนี่จะเป็นแบบนี้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมย่างมาทางพี่เบิ่งก่อนโลมบ่นี่
ได้ยินจริงๆนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย เมื่อตะกี้ได้ยินนะครับ
ดังต่ำต่ำเลย
ต่ำน้อยคือจังสังกะสีมันบุบแล้วมันมันดีดขึ้นนะ
ดังต่ำคือ แม่นครับฮึฮึเพิ่นสิยกศาลนี่ขึ้นเองเพิ่นบ่
ฮะ เฮ้ยท่านผู้ชม
ฮึ ฮึเพิ่นสิยกศาลนี่ขึ้นบ่
เอาสิใช่ใช่ เอาสิขอขอขอยกสารตรงนี้ขึ้นดีกว่า
ฮะ
มีความรู้สึกจังสันเนี่ยขอยกสารตรงนี้ขึ้นให้เพิ่นเดี๋ยววะ
เนี่ย
เออท่านผู้ชมเราจะนอนเอเลียดอย่างนี้ไม่ได้ เนาะ
อืม
ได้อยู่
ฮึยกไหวบ่อุ๊ยหนักแรงใด
ผมว่าเอา เอาวิน
อีมันหนักๆครับ
เดี๋ยวยกสารนี่ขึ้นแล้ว
บ่ ฮึ
ได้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 เอาได้
ยก
หนักแรง
ยกสารนี่ขึ้นดีกว่า
โอ
อื้ ม
เอาเบาใช่มานำพอดีแล้วครับ
ครับอยู่นี่
ใส่เอาเบาใช่ขึ้นไปจับหอยขึ้นไปจับขึ้น
ปื๊ดคือชัดแท้
เนี่ยสองห้า
25
เอาเอาสองหายอีกท่านผู้ชม
ชัดเลย
อือ
สองหายังล่ะ
แตกพร้อมนี่
แตก
สองหายังล่ะ
แม่น บ่ฮู้แหล้ว เดี๋ยว
โอ้เพิ่นให้ส่ำนี้ล่ะมั้งนี่
สองหาแมน
เพิ่นให้25นี่แหละมั้ง
แมน
ไม่เพิ่นดีใจบ่ที่เอายกฐานขึ้นให้
หึ ฮึเพิ่นดิ
บ่มันเพิ่นดีใจบ่ที่เอาที่เอาสารขึ้นให้เพิ่น
โอ้แม่นๆๆๆ
อืม
บ่มันเฮาบ่มันเฮาได้ยินเสียงกันหมดแม่นบ่
แม่นได้ยินอย่าง
ผมก็ได้ยินกันหมดเด้มั้งหั่นนี่
ดังดังเลยบ่หนึ่ง
ได้ยินได้ยินได้ยินดังแห้งดังแห้งเติบ
ได้ยินกันหมดเลยเด้ อืมท่านผู้ชมได้ยินเสียงคักๆเลยนะครับ
อ่ะลองเหยิกเบิ่งเอาหนึ่งสองทันได้ก็ได้เด้อเอาลองมาก่อนหนึ่งสองสามสี่เอาเออ
โอ้
โอ้
เฮงๆรวยๆเด้
โอ้โอ้มาพลิกให้เพิ่นกลางดึกเลยครับมื้อนี้ฝนตกมื้อนี้ฝนตก
อ เออมันฝนตกมาซอยกันเก็บซอยกัน
มาซอยกันยกขึ้นเอา
อ่ายกขึ้น
ระวังมือระวังหยังเด้อระวังหัวหางอ่ะเออเป็นจั่งใด
คือบ่เข้าขาไปดอก
เออ
บ่เข้าขาบ่เข้าขาบ่เข้าขา
เออระวังแหน่จักหน่อยหนึ่งเด้อ อืมๆพอพอหลบฝนหน่อยหนึ่งพอหลบฝน
หาตัวนี้มันหักตัวตัวนี้
พอหลบฝนหน่อยนึงนะครับ
ยังครับเหยียบวะ
เออ สวมเลยอะอะสวม สวม สวม สวมขาขึ้นนี่
ยังอยู่กัน มันจม หานี้มันจมไปคำทั้งบุญโอ้โยกโยกหน่อยนึง
อ๋อ
มาพี่มาพี่ ฝนนะครับท่านผู้ชมนะ
อะสำเร็จแล้วเออพอเพิ่นได้เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
เอ้าไหลมาจากไหนนี่
เอาคือไหลมากสัท่าน
ห้วย
คุณไหลลงมาพอดีกับมือเด้
ห้วยเฮ็ดให้เด้อ
เห็นแล้วมาแล้ว
ตาเซ่เด้อแต่เฮ็ดให้เฮ็ดเฮ็ดให้ได้หลบฝน
เฮ้ย
ผมเป็นเพิ่นว่าหัวตะมาครั้งแรกบ่
หรือว่าจังได
มันจะมาครั้งแรก
เพิ่นอยากลอง
อืม
บ่ได้
อืมฮะได้หลบฝนแล้วล่ะประเทศนี้
เดี๋ยวลบฝนแล้วโอ
ได้หลบ้หน่อยหนึงเดี๋ยวสารใหม่ก็สิเฮ็ดคือเก่าแหละแต่ว่า
ยสำเร็จแล้ว เดี๋ยวสามารถกับที่เก่าเนาะ
เออสารใหม่ก็สิเฮ็ดแต่ว่าให้ได้หลบฝนก่อนหน่อยหนึงอืม
นี่ผมเลี้ยวกล้องออกไปเด้อต้องเจ้าเห็นแบบยังไงอ๋ออันนี้คือพื้นเพิ่น
นี่บ่ เอานี้เพราะแต่ว่าเรา
โอเคที่เราเลี้ยวเลี้ยวเข้ามากับ ผมคือผมมาถึงอันดับอันดับแรกเลยก่อนที่ป้าจะมาถึง
อ๋อ ครับ
คือเห็นกลุ่มวัยรุ่นสองคน ซึ่งเป็นผู้ชาย
อืม
แค่น่าจะสองคนเนาะอาตอยเนาะ
อืม
เพราะนางนางซ้อนไทยกัน ซึ่งเห็นจอดอยู่ตรงนี้ พอผมเลี้ยวรถเข้ามาปุ๊บ
อืม
มันขี่หนี้เลย
ขี่หนีเลย
ผมว่าน่าจะเป็นถ้าบอสันนิษฐานนั่นสิละ
อืม
คือกลุ่มน่าจะเป็นกลุ่มที่มาทำลาย
โอ้
ตัวนี้มากกว่า
ครับ
ที่กลุ่มที่ไม่หวังดีนะ เพราะว่ามันเหลือตัวนี้อันเดียว
อืม
ใช่ไหม เพราะว่าตอนหลังจากที่เราขี่มาน่ะ คือขี่ออกไปเลยเอาวินทั้งบ่าวชัยเห็นกันหมดเลย
ครับ
ที่แรกคิดว่าเจ้าดิ
บ่
ขอคิดว่ามุกเจ้าดิมา
อืม
มาถ่าผม ที่ผมบอกว่า ที่ผมพ่อบอกครับว่า
ครับ
ที่ว่าพี่ไม่ถ่า
สิมาฮอดแล้ว สิมาฮอดแล้ว
แม่นสิมาฮอดแล้ว
ครับ
ผมนึกว่าพี่
อ
ที่แรกื
ม
ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับ ผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ผู้ที่ไม่หวังดี มาจัดตรงนี้แน่นอน
ครับ
อาจดีที่ได้มายกสารเมื่อกี้ได้ยินเสียงกันไหม
แม่นดังตุ้มเลยตุ้มเลย
ได้ยินได้ยินได้ยิน
บังหันอาวินซองกับร่างร่างซองกับคนสุรินทร์ทีวี
ครับ
แป๊กได้ยินเสียงเมื่อกี้ได้ยินเสียงความกันเลย
แม่น
ทั้งสองหู
อืมๆๆครับ
เพิ่นคล้ายๆกับข้าว่าเหมือนส่งเหมือนเหมือนสื่อให้เราว่ามาเอาสารมันคืนนะ
อืมๆๆๆ
มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
บ่มีหม้องหลบฝน
เพิ่นไม่มองรบฝนซึ่งฝนก็ตกเพราะว่าผมก็โทรหาคนสุรินทร์ทีวี
อืมเออแม่น มื้อนี้ฝนตก มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อ
นะครับ
อืม
อืมว่าเฮ้ยขนลุกไปไปกัน
ขนลุก ว้าย
นี่กันไปเออ
ป๊าดติโธ่ตามหาเห็นแล้วครับ
เสียวเลยว่ะ
หัวตายหัวยาย หัวยาย
ท้ายขึ้นยางเสียวเลยอาวินหัวใหญ่
อุ๊ย เสียว
เสียวเลยนี่
อืม
โอ้โหเห็นไฟฉายเข้าไปเห็นขัดโอ้โห
อืม
มันมืดเนาะ
เห็นแต่หัว
มีแต่หัว
โอ้ยแสดงว่าเขาถูก
ห้องน้ำก็ยังบ่ยังเด้ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็ยังมายั่งแมน
ห้องน้ำมันเอาจน ไฟอยู่สูงมันก็กองลงมาเอาจนแตกเบิดเออวายฮึคือเป็นซั่น
เปิดเบิ่ง ฮะ
หลามมึง
อิหยังสิ
เอา
คือเพิ่นแนมจั่งซี้หึ
หน้ามันคือตึงแท้
คือ
แบบ
เอ้า
จังเพิ่นมีชีวิตแหม
เออ
เออ คือมีชีวิตนี่เนาะเพิ่นแนมนี่ว่า คือว่า อืมไผมาเฮ็ดกูน้อไผมาเฮ็ดกูน้อคือจั่งซี้นะ
แมนแมนอยู่แมนอยู่แมนอยู่ อ่า โดนแน่มึงบอกที่มาเห็ดน่ะ
เนาะ
คือจังมีชี
มาเอาเอาวินจัดการขอเอา
ลุก ขนลุกซู่เลยนะ
หลบฝนหรือเปล่าก็ไม่ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม
อันนี้คือขันห้าขันแปด
ขันห้า
นะครับ
ใช่ค่ะ
แม่นบ่
คุณอาทั้งบ่าว
แม่น
ขันห้าขันแปดสิมาขอเลขในคืนนี้เนาะ
ทั้งหลายท่านนะครับ
แม่น
เดี๋ยวขอโชคขอลาภกับยายมีกับตาจันกับตาเซ
คุณยา
ค่ะ
ก็ช่วยกันยกศาลทุบศาล
โอ้มื้อนี้ได้ยกศาลเพิ่นขึ้นแล้วได้หน่อยหนึ่งแล้วให้เพิ่นได้หลบแดดหลบฝน
ไว้เพื่อ
แสดงว่าเพิ่นอยากให้ยกศาลขึ้นเพราะว่ามี
หลบแดดหลบฝนเพราะว่าวันนี้ฝนก็ตกนะ
ครับ
เสียง
ครับท่านผู้ชม
ครับ มีเสียงดังตุ้ม ตุ้มอันหนึ่ง
บ่แม่นเพิ่นให้รางวัลแตกบ่
อืม
เอาวินผ่านไป
ยกขึ้น
ครับ
รอคอยความหวัง แล้วก็ถ้าได้โชคได้ลาภก็สิได้มาบูรณะเอ่อสร้างศาลใหม่ให้กับ
ครับผม
สถานที่นี้
อะเอาเอาวินบอกเอาไว้เด้อ
สาธุสาธุ อะ
สาธุสาธุ
สาธ
นะโมตัสุสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสา
สาธ
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานเนาะบาด
ุ ครับ
ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ศาลตาจันยายมีพร้อมพร้อมด้วยอ่า
ซี่
ตาเซ
โอเค
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้บ่ว่าสิเป็นแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา สถานที่แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานได้หลายช่องก็ได้เดินทางมาเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ FC ทางบ้านที่กำลังติดตามและรอฟังข่าวเอ่อผู้ที่มาทำสิ่งบ่ดี โดยการทำลายศาลทุบศาลของเอ่อปู่ย่าณสถานที่แห่งนี้จนพัง บ่ว่าสิเป็นห้องน้ำหรือสถานที่ที่มีผู้คนมาสักการะกราบไหว้ก็ได้พัง จนเฮ็ดให้ลูกหลานนี่อดสู้ในหัวใจเป็นอย่างมาก และก็สงสารตากับยายเพราะว่าบ่มีหม้องหลบฝนหลบแดดมื้อนี้ลูกหลานก็จั่งได้ยกศาลขึ้นให้ตากับยายเพื่อได้พอได้หลบฝน พอยกศาลขึ้นให้แล้ว ลูกหลานก็สิได้ขอโอกาสขอโชคขอลาภโดยเป็นรางวัล เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาอ่ากรกฎาคม พศ 2566 เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้ FC ทางบ้าน ขอได้โปรดให้ตายายพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ได้โปรดท้ายให้ลูกให้หลานได้นำโชคลาภไปฝากไปตอน FC ทางบ้าน ของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม พศ 2566 ด้วยเทอญ
สา
สาธ
ธุสาธุสาธุเด้อ
ุสาธุ
เออตายาย
ให้ตากับยาย พร้อมทั้งได้มาขอโชคขอลาภของวันที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ถ้าตากับยายสิให้ตัวใดก็ได้โปรดหยิบออกมาเลยเด้อสามไม้ตากับยายงวดนี้
ส
ส
ขอให้ดัง
ส
า
า
ๆ
า
ธุ
ปังๆเด้อ
ธุ
สาธ
จ้า
สาธุสาธุ
เด้อตาม
ุอะ
เด้อ
ตามเด้อ อ้าว
เฮ้ย
รถสองใหม่เลยพี่
สองไม้
อืม
ออกมาแล้วครับสองไม้ครับท่านผู้ชม
นะครับ
ลดลงสองใหม่เลย
ได้มาหมายเลขหนึ่งแปดครับผม
ว้ายหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่ง
เฮ้
แปดบ้านเลขที่หนึ่งแปด
แปดครับผม
ตรงกับบ้านเลขที่นะครับท่านผู้ชม
ตรงกับบ้านเลขที่
ตรงกับบ้านเลข
บาทโถ
หนึ่งแปด
ที่เลย
บ้านเลขที่ยก
ค่ะ
มีหนึ่งมีแปดครับ
ให้เพิ่นไหม
เปิด
ผมท่านผู้ชม
คนลุกคนลุก
โอ้
มีหนึ่ง
อืม
คน
คนลุก
มีแปดนะครับ
ลุกเลยครับ
ออกมาพร้อมกันเลย
ตรงกับบ้านเลขที่ตาเซยายมีเลย
ออกมาคูเลยออกมาคูเลย
ถูกต้องครับผม
ยก
ออกมาคู่เลยครับหนึ่งแปดครับ
พอแต่หมอเฮายกสารเพิ่นขึ้นเพิ่นให้หนึ่งแปดเลยเนาะ
หนึ่งแปดครับ
ขออีกไม้หนึ่ง
โอ้ย เอาเด้องวดนี้
ขออีกไม้หนึ่ง จัดมาสามตัวตรงๆ
ไม่หนึ่งบ่คือเพิ่นสิให้หลายไม้
อ่ะ
ออกมาน้ำกันแน่นอนวังหนึ่งเนาะ
แมน แมนครับ
เฮ้ยนั่น
เฮ้อ
นั่น
สามบ่ติเพิ่นว่า
เฮ้ยเพิ่นให้ไม้เดียวอีหลี
ไม่ยังดี
ไม้เดียวไม้เดียว
อันใด
เนี่ย
อีหยัง
เด็กอย่างนั้น
เอาบอเลขสามมาสิครับ
เอา
สาม
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามครับ
หมายเลขสาม
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เพิ่นมาสามหัน
เอ้า
เอ้า
จะว่าสามอะ
แม่น
แม่น
โอ้
หนึ่งแปดสาม
เอา
หนึ่ง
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 แปด
แปด
แปดสามหรือ
สาม
สาม
หนึ่งแปดสาม
สามหนึ่งแปดหรือสามหนึ่งแปดเนาะ
เพิ่นว่าสามล้วนแท้นี่
อืม
เฮ้ย
อืม
อีหลี
เพิ่นว่าสามเพิ่นเดาไว้ก่อนเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตรงเด้อ
เออ
ดูนี่มีความรู้สึกเนาะเพิ่นยืนขึ้นจังเป็นเป็นเป็นหุ่นยังไงวะ
เออ
ใหญ่
ที่จะเป็นเจ้าทีเลยตะกี้นี่
คือจังจบเป็นเจ้าทีมมาแบบ
เอาเพิ่นเพิ่นก็เป็นเจ้าของทีเลย
เออกระหูอยู่แต่ว่าเพิ่นยืนแบบคือจังถ่ายผู้คุณหารไหมจังสั่นไหม
เออ
เออ
โอ
โอ้ยยืน้นิ่งๆยืน
ขึมขึมนิ่งนิ่งๆไหมเจ้าเอาจะข่อยหลอนเลยเจ้าดิ
แนวไฟกับทองตาเพิ่นเนาะ
อืม
ต้องความว่าไง
เพิ่นบอกว่าสามมาสามมา
คือเด็กเด็กเพิ่น
เรียกว่าสาม
สามมาอีหลีอะ
เมื่อเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าสามหล่นก่อน
เออ
นะ
สามไม่ดี
แล้วไม่รีแล้ว
สาม
สามมิลลี
หนึ่งแปดสาม
โอ้หนึ่งแปดสามเด้
หนึ่งแปดสามนะครับท่านผู้ชม
อหนึ่งแปดสามโอ้
อืม
ให้แน่นำมามีความรู้สึกอยากมาอีหลี
ย บ้านเลขที่
มีหนึ่งแปดหลัง
มาขอกันขึ้นอีหลี
ครับ
หลังนี้ก็มีสามดิ
แม่น
อืม
อ่า
หนึ่งแปดสาม
อืม
นะครับ
เอา
เอาหนึ่งแปดกันอยู่นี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 ่
เอา
เอา
นี่นี่
ท่านผู้ชม
นี่เดี๋ยวหนึ่งแปด
นี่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 
เดี๋ยวผมขอเอากล้อง
แปดกิโลเลยหนึ่ง
นี่นี่
อยู่เสา
แปด
นี่
หลักกิโลนี่เด้
ท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ
นี่หนึ่งแปดนี่
คือคือเอาขนลุกมากๆนะครับท่านผู้ชม
นี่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 มันดีบ่ดีมันสิออกตัวกลับคือบนหนึ่งนี่ได้นี่
เออโอ้โห คนลุกเลยไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูเอ่อ
ปาดทุก
อืม
เฮ
ตรง
ไปแล้วค่ะท่าน้ผู้ชม
ยหนอ
เสากิโล เมื่อกี้ตาย่าเพิ่นบอกว่าสามล้วนก่อนมาตาย่าเพิ่นว่าสามล้วนเป็นมาสิสามไม่ดีไหมท่านผู้ชม
เออ
ว่าพี่เด้อหนึ่งแปดว่าหันออกมากับกูเลยเนาะ
สามหนึ่งแปดสามหนึ่งแปด
เซมซี่เพิ่น
หนึ่งแปดสามสามหนึ่งแปด
เสากิโลก็มีหนึ่งแปดกัน
จับได้บนหนึ่งนี่
ตรงตรงหลักกิโลนะครับ
นี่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 
ก็มี
หนึ่ง
สิบแปดด้วยนะครับ
แปดสามหนึ่งแปดสามที่เพิ่นเขย่าเซียมซี่ได้บนหนึ่งเนาะ
มีสิบแปดด้วย
แม่นครับ
หนึ่งแปดสาม
แล้วก็
อืม
คือพูดง่ายๆผมว่าจะจับเลขไข่ผมไม่จับแล้วนะครับ
เจ้าของ ทีนี่เป็น
ไม่ไม่ไม่จับแล้ว
ไม่จับแล้ว ไม่จับแล้วครับ
ไม้
ผม
โอ
ที่สาม
ไม่จับแล้ว
้
ไม้
ย
เลขไข่ไม่จับแล้วครับผม
ที่สามที่ออกเลขสาม
บ่ต้องจับแล้วเนาะเอาเอาเอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละตรง
แม่นครับ ตัวนี้เลยครับผมตัวนี้เลย
มันตรงเลยเนาะ
เลย
แปดสามนะครับท่านผู้ชม
มันตรงเลยเนาะ
อืม
หนึ่งแปดสาม
มาก
อ้าวค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชมเด
บ้านเลขที่กับ เลขหลักกิโล
เลขหลัก้กิโลหนึ่งแปด
อมาดึกๆมาดึกๆดื่นๆนี่
เลขหลักกิโลกับมีกับบ้านเลขที่
มาขอโชคขอลาภกับตาเซกับยายมี่กับตาจันได้เลขศูนย์อุ้ยบ่แม่นสามศูนย์สองสามศูนย์สอง
พร้อมนะครับท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับ
สามศูนย์สองนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการ
แล้วก็มาเลขเซียมซีเลขเซียมซีได้หนึ่งแปดสามหนึ่ง
ท่านผู้ชมนะก็
เนาะค่ะ
แปดสาม
นี่นะครับ
ตามนั้นเนาะค่ะกับประมาณนี้
นะครับ หนึ่งแปดสามเด้อ
นะคะท่านผู้ชม
ทางช่อง
โชคดีร่ำรวย
นะครับก็มาตอนกลางคืนเพิ่งมาครั้งแรกนะครับรู้สึกว่า
วันนี้นะครับที่เรานะครับออกมาเป็นคู่นะครับหนึ่งแปด
ว้ายขนลุกขนลุก รู้สึกขนลุกแห้ง เฮ้ยอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
นั่น
เนี่ย
เสียงอีหยัง
เสียงหยัง
ปักอีกแล้วเด้
เสียงยังดังปุ้งปังปุ้งปัง
เว้ย
เฮ้ย
เสียงเสียงหยังเมื่อกี้
เอาวินเอาวินเอาวินได้ยิน
อิหยังเนี่ย
เดี๋ยวคือคนดีดดีดทั้งทีเนาะ
เดี๋ยว คือจะคนดีจังกะสีท่านผู้ชม
เออ
คือจัง
ดัง
ได้ยินอีก
คนขว้าง
เสียงเมื่อกี้ละ
แล้วนะครับได้ยินเสียงอีกแล้ว
คือจังคนขว้างใส่น่ะ
เสียงหมองเก้าหมองเก้าหมองเก้าเพราะว่าคือจะคนเอานิ้วดีดนะครับ
มองเก้ามองเก้า
หลังเก้า
มาจากไสบนหนึ่งมาจากบนไหนนี่
นี่หลังนี่ละ
ข้างหลังศาลนี่บ่
หลังนี่ละ
เฮ้ย
อืมมันเป็นตากับยายเพิ่นรับรู้เนาะ
ตากับยายเพิ่นรับรู้สงสัยเพิ่นดีใจแล้วแหละยกศาลขึ้นให้เพิ่นเพิ่นหลบแดดหลบฝน
แสดงว่าเพิ่นรับรู้แล้วค่ะเดี๋ยวเพิ่น สาธุเด้อค่ะจากตาเซ่ยายมี
โอ้ยผมยิ่งเว้ายิ่งขนลุกโอ้ยมันขนลุกแฮงแต่มื้อนี้
วันนี้ทางช่องหลายๆช่องก็ได้มา
ว้าย
วันนี้วันผ่าได้หรอ
ขอโชคขอลาภ
ว้ายว้ายวันพระนำอีก
ตากับยายเนาะ
โอ้ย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 
ก็ขอ
เอ อสาธุเด้อตาเซยายมีตาจันเด้อผู้ใดที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ